หนุ่มเตรียมแต่งแฝดสามไม่มีดราม่าเพราะพอใจแบ่งวันกันอย่างลงตัว สตีโวหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังจากเคนยาได้ออกมาประกาศการตัดสินใจลองใช้ชีวิตแบบเราสี่คนผัวเมียกับเอเวอลีน แมรีน และแคทเธอรีน แฝดหญิงทั้ง สาม คนที่วางแผนจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นของประเทศเคนยาได้รับอนุญาตทางกฎหมายให้แต่งงานกับภรรยาหลายคนได้ โดยร่างกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสิบสี่ การปฏิบัติดังกล่าวถือเป็นเรื่องปกติในชุมชนดั้งเดิมและชุมชนมุสลิม ซึ่งทั้ง สี่ คนนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่าแคทเธอรีนเป็นคนแรกที่ได้พบกับแฟนหนุ่มก่อนจะแนะนำเขาให้รู้จักกับน้องสาวทั้งสองคนของเธอ ซึ่งทั้งสามคนนั้นก็เปิดเผยว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขารักผู้ชายคนเดียวกัน อีกทั้งพวกเขายังได้มีการจัดตารางวันเวลาด้วยว่าใครจะนอนค้างคืนกับแฟนหนุ่มวันไหนบ้าง โดยยังมีการให้สัมภาษณ์อีกด้วยว่าพวกเราสามคนเพียงพอแล้วสำหรับเขา และเราไม่อนุญาตให้พาใครเข้ามาอีก ดังนั้นจึงเป็นครอบครัวที่มีความสุขเพียงแค่สามคน อีกทั้งสตีโวยังได้เผยอีกด้วยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของครอบครัวผม เพราะครอบครัวผมนั้นมีความสุขกันดี เขาเข้าใจและสนับสนุน ตอนนี้พวกเขาแค่รอเวลาที่ผมจะจัดงานวิวาห์สุดอลังการที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กว่าใครอย่างแน่นอน